ผมบ่อยู่นี่นะครับ
บ่อยู่กะคะ
ครับ ผมอยู่บ้านแฟน อยู่บ้านดอยที่ไปทางห้วยส้านยาวนะ ตอนนั้นกำลังหาบ้านผมนี่มันกำลังจัดงานครับ
จัดงาน
จัดงานทำบุญเรื่องวันให้แม่อีกอะ ทีนี้ก็ประมาณ 6 โมงก็ดนตรีก็เริ่มละ
ค่ะ ค่ะ
จะทำงานเริ่มเล่น นักร้องก็เริ่มขึ้น พอดีมันก็พึ่มมากำเดียว แต่บ้านแฟนผมก็พังหมดนะ
ฮะ
บ้านแฟนผมก็พังหมดนะ
บ้านปุ้นพังเหียเลยอะ
ครับ
บ้านไหนก่อคะ ห้วยส้าน
เนี่ย ตรงหนองกะฮ้องเนี่ยครับแต่ว่าขึ้นไปที่มันมี
หนองกะฮ้อง วัด
ไอ้ตลาดที่เห็ด
ตลาดเห็ด
ครับ
ห้วยส้าน เดี๋ยวก่อน อ๋อ อ๋อ ห้วยส้าน อ๋อ อ๋อ
ครับ
ผ่านมาตะกี้
ครับ ครับ
อ๋อ บ้านตรงนู้น คือบ้านนั่นพังเลยกะคะ
ครับ
เข้าตรงไหนลุง เข้าตรงโรงเรียน
ติดทางหลวงนะครับ
ติดทางหลวง ครับ ตะกี้น้องผ่านมา มันหันเนาะ ติดทางหลวง ติดพังเลยกะคะ
ครับ บ้านติดหลุมมัน
อยู่ฝั่งวันตกกับวันออก
เสียหายอยู่ ซ่อมเป็นเตาแก๊สซ่อมเปิ้นหมด
เปิ้นอยู่วันตกวันออก วันตก
อยู่ไปทาง
ใจ้ บ้านอยู่ฝั่งวันตกวันออก
อ๋อ ฝั่งบัดถนนไปนี่
ค่ะ
ก็ไปอยู่ฝั่งตรงเนี้ย ถนนไปห้วยส้านยาวอะ
ค่ะ
ไปแม่สวยอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ อ๋อ
ถ้าขาไปทางแม่สวยมันจะอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือ พังเลยทั้งหลังเลย แล้วไงล่นกัน
ก็แตกตื่นกันกะเพราะบ้านมันผามันพังลงอะ
แตกตื่น เจ้า แล้วก็บังบัง
บังบัง
จะโกนจะอย่างนี้
ก็บ้านผม เอ้ย ผมกลับจากที่ว่า จากที่ธุระเสร็จแล้วผมก็ปิ๊กไปหาไอ้งานต่อเนาะ
ค่ะ
พอดีคนในบ้านก็มีงานละ เอ๊ะ ผมก็เลยถามแฟนผมว่าคนไปไหนหมด แล้วผมยังบ่ฮู้ได้ว่าแผ่นดินไหวนะ ผมก็ถามแฟน เอ้ย เลิกกันแล้วยังพอบ้านน่ะพังหมดแล้ว เออ ผมก็ เออ แล้วผมก็รีบกลับขับรถมาบ้านผม ผมนึกว่าบ้านผมเป็นหยัง แต่บ้านผมก็พังหมด
อ๋อ บ้านอ้ายก็พังหมดเลยบ้านอ้ายอยู่ตรงไหนอะ
ครับ อยู่นี่ครับ
พังทั้งหลังเลยอะคะ
ครับ มันเหลือแต่ด้านหน้า มันเป็นบ้านปูน แล้วก็มันเสามันก็หักด้วย
อยู่ไกลก่อเจ้า
นี่ครับ ลายตางครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปแอ่วบ้านอ้ายอัน ไปดูบ้านอ้ายดีกว่าค่ะ โอเค